มานอนฝึกนะไม่ใช่มาฝึกนอน แม่ฝึกเรานอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว นอนสลาลับตาแม่สิกอม เจ้าบ่นอนบ่ให้จินกล้วย แม่ไปให้สิกี่ไก่มาหา แม่ไปนาสิกี่ปลามาป้อน แม่เลี้ยงมอนเข้าป่าสวนมอน อืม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  นอนผ่อนคลายสบายสบายนะ ไม่ต้องเกร็งนะ มือเราจะวางไว้ที่หน้าท้องหรือวางราบลำตัวเราลองวางมือดูว่าวางตรงไหนแล้วมันผ่อนคลายสบาย ลองหาก่อนก็ได้นะ หาจุดวางมือก่อนตอนนอนหงายนี่นะ หรือจะแบแพแว่ออกก็ได้นะ เท้า ปลายเท้าอาจจะแบะแปะ ปล่อยคือลืมตอนนี้ให้นอนเหมือนคนป่วยนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์บอกว่า ร่างกายไม่ป่วยก็ทำเหมือนกับคนป่วย หูไม่หนวกก็ทำเหมือนกับคนหูหนวกแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งหนวกนะฟังก่อน นี่คือหูหูไม่หนวกทำเหมือนกับหูหนวกนี่หมายถึงว่า มีเสียงอะไรดังมา ก็อย่าไปพะโว้พะเว่ไปตามเสียงนะ กำหนดรู้ว่าเสียงหนอแล้วก็ผ่านไปนี่คือหูไม่หนวกก็ทำเหมือนกับหูหนวก มีเสียงก็เหมือนกับไม่มีเสียงนะแต่ตอน ตอนบรรยายอยู่นี่อย่าทำเป็นหูหนวกนะเดี๋ยวหูหนวกอีหลีนะ ฟังไปด้วย ส่งกระแสใจไปด้วยนะ ช่วยให้เกิดความเข้าใจ ลองไล่มาตั้งแต่ปลายเท้านะ ผ่อนคลายปลายเท้า ผ่อนคลาย น่องผ่อนคลายหน้าขาไล่ขึ้นมาเรื่อย ผ่อนคลายที่เอวลำตัว หน้าอกคอ ศีรษะ นอนเนาะดูตั้งแต่พื้นเท้าไล่ขึ้นมา ถึงศีรษะ ในขณะที่เราตรวจดูนอนเนาะ บางท่านอาจจะไปจ้าเอกับอาการพองนะ เพราะเคยฝึกพองหนอยุบหนอมา หรือรู้การหายใจในขณะนอน เอาสมมติว่าไปเจอพองซะมันจะได้ไปอันเดียวกันเนาะ อันอื่นก็เทียบกันก็ได้ ถ้ามันไม่เจอนะบางคนอาจจะไม่เจอนะนอนอยู่ไม่เจอพองไม่เจอยุบ บางคนเอามือแตะที่หน้าท้องไว้นี่ มันจะสัมผัสได้ชัดนะเวลาท้องมัน ปื๊บขึ้นมามันจะดันมือ ดันมือเรา อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้หาพองหายุบนะ เอามือมาแตะที่หน้าท้องไว้ ก็หายใจธรรมดานั่นแหละแต่ว่า ในขณะที่ตรวจดูนอนน้อยไป มันจะรู้สึกว่ามีอะไรมาดันมือนะ มือมันจะวืบขึ้นมายุบลงไป นั่นแหละอาการพองอาการยุบ เราก็กำหนด พอง ยุบ นอนนอนสลับอย่างนี้ก็ได้นะ หรืออันใดชัดเจนก็เอานั้น พองนอ ยุบหนอในขณะนอนก็ได้ นอนนอ พองนอ นอนนอยุบหนอ ตามที่มันปรากฏนะไม่ใช่ว่าไปไปนั่งบ่นเอานะ ตามที่ปรากฏ ทำความรู้สึกเหมือนกับคนป่วยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเรี่ยวแรงไม่มาก เอาเหมือนป่วยติดเตียงก็ได้เอา ตอนนี้นอนป่วยอยู่ แขนขาไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะลุกเดินแล้ว เหลือเพียงลมหายใจเข้าหายใจออก ที่พึ่งอื่นใดของเราไม่มีในขณะนี้ เราหยิบยืมเขามาใช้ นานแล้ว ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว ใช้งานมันหนักมาก บัดนี้มันหมดอายุการใช้งานแล้ว เหลือเพียงลมหายใจและดวงจิตที่ประกอบด้วย อาตาปีความเพียร สัมปชาโนความรู้ตัวสติมาความระลึกได้ ดังที่พูดวันนั้นว่า พระพุทธเจ้าถามพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาบพิตรถ้ามี เสนา ผู้ท่านไว้วางใจมารายงานว่า ภูเขาใหญ่สูงจรดท้องฟ้ากำลังกิ้งมา ทั้งสี่ทิศมหาบพิตรจะทำอย่างไร ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นที่พึ่งของข้าพระพุทธเจ้าแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าก็จะประพฤติธรรม มีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นเกาะ ก็คือ สติปัญญาความเพียรนั่นเองนะที่เราสั่งสมไว้นะ ระลึกได้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ อาการพองอาการยุบที่ปรากฏ สำรวมระวังจิตใจ เป็นหน้าที่ของความเพียรนะ เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นไม่ปล่อยใจออกนอกกายเลย เพราะว่าภูเขาใหญ่มันกำลังกิ้งมา ความชราโรคภัยไข้เจ็บความตายคืบคลานเข้ามา ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นที่พึ่ง พลช้างพลม้า ลูกหลานพ่อแม่ ศาสตราวุธเครื่องป้องกันอะไรต่างๆไม่สามารถป้องกันได้ เราจึงคว้าเอาธรรมมาเป็นที่พึ่งนะ กำหนดรู้ อาการนอนเหยียดอยู่ รู้การหายใจเข้าออกอยู่ บุญกุศลเราได้สั่งสมเอาไว้มากแล้ว ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา ก็มากแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนี่ เพราะห่วงก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ยิ่งจะทำให้จิตใจเศร้าหมอง ตัวเราเองก็ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้ว ป่วยการไปใหญ่ที่จะต้องไปนึกห่วงสิ่งเหล่านั้น ลูกหลานเขาก็จะดำเนินชีวิตของเขาไป ทรัพย์สินสมบัติที่หามาได้ ก็จะอยู่ในโลกต่อไป คนอื่นก็ใช้ต่อไป เรามารักษาดวงใจของเรา ให้มี ที่พึ่ง วาระสุดท้าย ดีกว่า นอนพิจารณาอย่างนี้นะ ฝึกไว้ ฝึกไว้ คนที่เคยป่วยเนี่ยจะรู้สึกสภาพอย่างนี้นะ อย่างอาตมา ตอนที่ป่วยด้วยไวรัสตับอักเสบซีก็นอน อยู่อย่างนี้ ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้กินอาหารก็อาเจียนออกมากินน้ำก็สำลักออกมา ผมก็ร่วงหล่น ยามันแรง รู้ตัวว่าตายแน่ ตายแน่ๆ เตรียมการไว้เขียนจดหมายไว้ ทรัพย์สินเงินทองของส่วนตัวอยู่ตรงนั้นตรงนี้ เลขบัญชีธนาคารเลขรหัส เอ ที เอ็ม เขียนเอาไว้ในไดอารี่ วางไว้ข้างตัว เผื่อว่าตายแล้วคนมาเปิดดูเขาก็จะได้ไปกด เอ ที เอ็ม เงินที่ได้จากกิจนิมนต์ฝากธนาคารไว้มีเท่านั้นเท่านี้ ให้เอาเข้ากองทุนเพื่อการศึกษาเท่านั้นให้ เอาเข้ากองทุนนั้นกองทุนนี้เท่านั้นเท่านี้เอาไปจัดงานศพเท่านั้นเท่านี้เตรียมการไว้ เตรียมตัวตายพูดง่ายๆนะเตรียมตัวตายแซบๆไม่ต้องห่วงหาอะไรได้เตรียมการวางแผนไว้หมดแล้ว นึกถึงคำของครูบาอาจารย์ขึ้นมาแวบหนึ่ง ปากมันก็ขม กินอะไรก็ไม่อร่อย คำนั้นก็คือคาถาเด็ดเจ็ดคำนี่แหละ ที่ว่า เฮ็ด อันใดใส่ใจอันนั้น เฮ็ดอันเลอเสื้อเจออันนั้น แวบขึ้นมาในความรู้สึกในขณะที่เตรียมตัวตายนะ เตรียมความพร้อมก่อนที่จะจากโลกนี้ไป นึกถึงศีล ศีลของเราก็สะอาดบริสุทธิ์อยู่ นึกถึงทานก็ได้ทำไว้ แล้วก็ ยังได้เขียนพินัยกรรม พินัยกรรมไว้เพื่อแจกจ่ายไป ยังจะเป็นประโยชน์ต่อไปทรัพย์สินสมบัติ พอคำนั้นปรากฏขึ้นหน้าครูบาอาจารย์ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เราเคยอยู่ร่วมกับครูบาอาจารย์ปรากฏขึ้น แล้วก็มีคำหนึ่งแทรกเข้ามาอีกว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง ในทางที่เป็นกุศลนะทีนี้ไม่ใช่ว่าหนามยอกเอาหนามบ่งคือ ตาต่อตาฟันต่อฟันในทางที่ทำร้ายกันนะ มันมาตอบ ปัญหาที่เจออยู่คือปากมันขม เกิดความคิดขึ้นมาได้ว่าปากมันขมต้องกินของขม ให้เขาหายอดสะเดามาเคี้ยว ปากขมกินอะไรเข้าไปก็เบื่ออาหาร หมดแสบ พอกินสะเดาเข้าไป เราไม่รู้หรอกว่าสารสะเดานั้นมันมี สารช่วยในการเจริญอาหาร พอกินขมเข้าไปแล้วเกิดความคิด อยาก อยากดื่มน้ำอยาก น้ำปั่นผลไม้ขึ้นมา ก็ลองกินดูลองจิบดูลองกินดู กินได้ ต่อมาก็กินของหยาบมากขึ้น กินข้าวต้ม กินอาหารได้ตามมา กินไข่ ได้จากบ้านกลางใหญ่ไปต้มไข่ กินไข่ขาว กินเฉพาะไข่ขาวก่อน ไข่แดงมันหนืด ก็กินเฉพาะไข่ขาว มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา แม้ว่าเตรียมตัวตายมันไม่ตายนะมันไม่ตายก็ ยังลุกขึ้นมา ได้เดินจงกรมได้นั่งสมาธิ ได้สร้างคุณประโยชน์ต่อมาอีก เราก็ฝึกไว้นะ ฝึกผ่อนคลายร่างกายไว้ หรือในขณะนี้บางทีเราฝึกใหม่ๆนี่อาจจะคิด ฟุ้งซ่านนะบางคนฝึกใหม่ๆนะ ฝึกเตรียมตัวตายใหม่ๆอาจจะคิดถึงลูกถึงหลานถึงนั่นถึงนี่ฟุ้งซ่าน กลัว ไม่เป็นไรนะฝึกบ่อยๆที่เรากลัวเพราะเรายังไม่ ได้ฝึกยังไม่ได้ เรียนรู้มัน เราฝึกนอนตายบ่อยๆนี่เราจะคุ้นชินกับมัน อยู่กับ ความจริงได้นะ อยู่กับความเป็นจริงหวังผลทุกสิ่งจากความภาคเพียร เรียนรู้เป็นครูของตนเอง เราจะได้ร้องเพลงสบายสบายนะ เอาเหมือนเบิร์ดธงชัย สบายสบาย นอนตายแบบสบายสบาย สักห้านาทีก็แล้วกันนะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดี